เป็นยังไงบ้างดูตัวเองกันไปหรือยัง
ดูเรียบร้อยแล้วค่ะหลายรอบเลย
หลายรอบเลยเป็นไงเป็นไง
หลายรอบ ตื่นเต้นแล้วก็แบบที่เราได้เล่นเป็นแบบตำนานของประเทศไทยคนหนึ่งอะค่ะ
เออเห็นบอกว่าตีนาก็ชอบคู่นี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ชอบอยู่แล้วตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นพี่ต๊อบอยู่แล้วเนาะในแบบในข่าวในอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มองว่าเขาก็เป็นแบบ เขาก็เท่ในการที่เขากล้ายอมรับที่เขาเป็น LGBT คนหนึ่งที่เขาแสดงออกมาค่ะอืม
แต่จริงๆเรียกพี่ต๊อบถูกแล้วนะคะป่าต๊อบบอกจริงๆอยากให้เรียกพี่
อ๋อเราติดทางเราติดเรียก
อ๋อเรียกพี่ได้ไหม
ใช่ใช่ไหมก็เลยเรียกเขาพี่ต๊อบ
ป๋า
<laughs> เออนะคะนาน่าทันไหมลูกสำหรับความรักของคู่นี้ป่าต๊อบกับปีใหม่
อาจจะยังไม่ได้รู้จักมาก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่า storyline ของเขาอ่ะมันเป็น roller coaster มากๆ แล้วก็ในฐานะนักแสดงรู้สึกชอบบทนี้มากๆค่ะ
อืม
อืม
ค่ะเห็นบอกว่าตอนที่แบบหนูจะเล่นเรื่องนี้อ่ะมีต้องแบบไปพูดคุยกับทั้งสองคนด้วยถูกไหมเพราะว่าเป็นเรื่องราวของเขา
ใช่ ใช่ อือฮึ
เห็นบอกนาน่าเองก็ประทับใจเรื่องความรักของคู่นี้มากเป็นไงลูก
มาก คือทุกครั้งที่เขามองตากัน คือหนูกับพี่ตีน่าจะพูดกันตลอดว่าแบบเราต้องคลั่งรักกันมากเลยนะเพราะ
ใช่แล้วหนูว่าสะกิดกันตลอดแบบนาน่าดูสิดูสิเขาเหมือนจีบกันตลอดตลอดเวลา
ใช่
เนาะ
ค่ะซึ่งเขาคบกันมานานมาก
ใช่
ใช่
10 กว่าปี
ถูก
มันเหมือนเขาส่งแบบกระแส
อืม
positive energy ให้กันตลอด แล้วมันส่งออกมาถึงคนรอบข้าง เราก็รู้สึก
อืม
happy ไปด้วยกับเขาอะค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงแล้วก็เห็นบอกว่าพี่ปีใหม่เองเขาก็ชมนาน่าด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ซึ่งมันเป็นความภูมิใจของหนูค่ะคือ
ยังไงคะลูก
เหมือนวันนั้นเราไปเจอพี่ปีใหม่กับป้าต๊อบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อถ่ายคิว
คิวปิด
คิวปิด ใช่
อ๋อ
อืม
แล้วเหมือน พี่ปีใหม่เดินมาบอกว่าเหมือนเห็นตัวเองในอดีต
อืม
ใช่
เขาบอก
ซึ่งเป็น compliment ที่ใหญ่ที่สุดเลย
เขาบอกว่าน้องเหมือนพี่มากๆหนูก็เลยแบบ
ใช่
แอบเหมือนจริงๆเพราะว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะคือหน้าเขาก็เหมือน character เขาก็แบบแอบเหมือนกัน
อ๋ออ๋อเออเขา
อืม
มีความคล้าย
มีความคล้ายกันเนาะ
คล้าย
ใช่